ตอนนี้อยู่ในป่าครับ ป่าพะยุงป่าแดงที่ผมปลูกไว้ ได้ 4-5 ปีแล้วครับป่านี้ เอามาหาต้นพี่เลี้ยงครับ ที่ใส่ต้นแดงครับเป็นต้นพี่เลี้ยงนะครับ อันดับแรกก็ เคลียร์ก่อน วิธีนี้เป็นวิธีที่ ปลูกผักหวานป่าแบบง่ายที่สุดครับง่ายที่สุดเลยบ่ต้องไปเพาะบ่ต้องไปหยัง ได้เม็ดมากก็คือเอามาฝังลงเลยครับ แต่ว่าเขาต้องมีต้นไม้พี่เลี้ยงก่อนเด้อครับก็คือเป็น ต้นแดงต้นแค่ต้นชะอม แล้วก็ต้นมะขามเทศนะครับ นี่ครับ หว่านลงไปครับตอนนี้ ฝังลงไปเลยครับ ใส่หลายๆครับ บ่ต้องย่านว่ามันเปลือง คุ้มไว้ครับสร้างความชุ่มชื้น ให้กับผักหวานเฮา ถ้าฝนทิ้งช่วงเฮากลับมาหดนะครับอาทิตย์ละเทื่อก็พอ อันนี้เป็นวิธีการปลูกผักหวานแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวต้นหนึ่งมา หาต้นแดงนี่ ผักหวานป่า ที่ผม ฝังในถิ่มไว้ปีก่อนครับนี่ ได้ต้นซ้ำนี่แหละครับปีก่อน ปีแรกเขาจะบ่ใหญ่นะครับปีแรกเขาจะ แท่งรากลงไปในดินให้เลิกก่อน พอปีที่2ปีที่3นี่ มันจะพุ่งเลยครับพุ่งขึ้นสูงเลย แดง ผู้ใดมีต้นแค่นะครับต้นแค่ก็ได้ ต้นแดงต้นแค่ต้นบักขามเทศนะครับ สามารถใส่เป็นพี่เลี้ยงได้เพราะว่าเป็น พืชตระกูลถั่วคือกันครับนี่ พืชตระกูลถั่ว หากเขาจะมีปมครับนี่ปมไรโซเบียม สามารถซอยตึงไนโตรเจน ในอากาศลงมาได้ แต่ผักหวานก็ หากผักหวานก็สิมาเกาะกินนี่ครับ กินอาหารนำพืชพี่เลี้ยง ถ้าพืชพี่เลี้ยงตาย ผักหวานก็ตายนำครับ หลอดเท่าใดก็เอาเท่านั้นครับ มันตายเขาก็ปลูกใหม่ครับปลูกไปเรื่อยๆครับทุกปี ได้ปีละ10ต้น20ต้นก็เอาครับ ใจเย็นๆครับบ่ต้องเฝ้า อย่าไปปลูกกลางแดดด้วยครับ ผักหวานป่านี่ ตายครับ ต้องปลูกแบบนี้ครับเป็นป่าแบบมีห่มลำไร แสงแดด ส่องลงมานี่ประมาณ 70% 80% คันไปปลูกกลางแดดจังได๋ก็ตายครับผักหวานป่า เขาบ่มักแดด ผักหวานป่านี่บ่มักน้ำท่วมบ่มักน้ำขังครับ อย่าไปปลูกในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มน้ำขัง เป็นผักหวานป่า2 ปีครับปลูกแบบฝังเม็ดนะครับ ใส่ต้นแดงเป็นพี่เลี้ยงอันนี้เป็นต้นแดง นี่ผักหวานป่า สูงครับนี่ ต้นนี้ท่วมหัวแล้วนี่ นี่แบบนี้ครับนี่ผักหวานป่าต้นนี้ ใส่ต้นแดงคือกัน โอ้ ได้ประมาณปีหนึ่งครับ กำลังสร้างพุ่ม เดี๋ยวอีกจักประมาณ14 มื้อครับเราจะกลับมาเบิ่งใหม่14 มื้อนะครับ ถ้าจะให้ดีกับประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งเดี๋ยวสิมันสิมี ยอดแท่งขึ้นมา แสดงว่ารอดแล้ว หลุมนี่ใส่ไปเป็น10ครับนี่ รอดมา1 2 3 4 5 6 6ต้น ถือว่ากำลังงามครับ ฟังที่กันนี่ ต้นนี้กำลังใหญ่ ผักหวานป่านะครับ พันยอดเหลือง โอ้ต้นนี้ นี่ครับต้น บักยางใหญ่เลย เดี๋ยวพามาเบิ่งป่านี่ครับ เป็น หม่องที่ผมปลูกผักหวานไว้ครับ นี่ครับอาจจะรกนิดนึงนะครับเพราะว่า ยังบ่ได้มาถางหญ้าถางหยัง นี่ครับผักหวาน ที่ปลูกไว้ นี่ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว เกือบ2 ปีครับต้นนี้ ผักหวานป่า เขามักแบบแสงแดดล่ำไรครับ มันต้องสร้างป้ายเขาก่อน นี่ครับต้นนี้ก็มีครับกำลังงามเลยใบเขียว ปลูกแบบธรรมชาติครับ บ่ได้รดน้ำหยังเลย ต้นนี้กำลังนี่ครับโป่งยอดแท่งยอดออกมา นี่อีกต้นหนึ่ง สวยงาม